สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อไปนะคะ และเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้ขอสักพันไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากให้ผู้รับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ยังไงรู้ไว้ก่อนป้องกันได้ทันนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลยค่ะและคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถดูวันเกิดของท่าน เทียบกับวันที่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์มีเกณฑ์เป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม คือวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนนี้มีดาวที่ไปอยู่ในภพลาภผลถึงสองดวงด้วยกันค่ะ ดาวการเงินก็เป็นราชาโชคด้วย ส่งผลอย่างไรกับชาวราศีกันย์บ้าง เราไปฟังกันค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์จะเริ่มดีขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวพุธดาวประจำตัวที่อยู่ในภพมรณะเดินหน้า และกำลังแยกออกจากดาวคู่ศัตรูคือดาวพระราหู ดาวพุธเมื่อออกจากภพมรณะจะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะในช่วงต้นเดือนมิถุนา ส่งผลให้ชาวกันย์เข้าสู่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดาวที่เกี่ยวกับดาวศุภะก็คือดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นราชาโชคอยู่ในภพลาภผลในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภา ดังนั้นในช่วงปลายเดือนนี้คือปลายเดือนพฤษภาตลอดจนไปถึงเดือนมิถุนาจะมีเรื่องที่ดี โดยเฉพาะเกี่ยวกับการเงินและผลประโยชน์ ชาวกันย์จะมีมุมเกณฑ์ที่ดีขึ้นในเรื่องของการลงทุน การซื้อถูกขายแพง การได้เงินแบบรวดเร็ว มีโชคมีลาภด้านการเงินค่ะ สำหรับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคอยู่ในภพมรณะ ชาวกันย์จะมีดาวราชาโชคอยู่ในชะตาถึงสองดวง ทำให้มีโอกาสได้เงินมาจากเรื่องครอบครัว คู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญา เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้เงินหลายทางเลยค่ะ ดาวศุกร์ก็จะโคจรอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จะส่งผลให้ชาวกันย์หยิบจับอะไรจะมีคนช่วยเหลือ และมีเกณฑ์ได้ของกินของใช้ของสวยงาม หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวก็จะมีมุมเกณฑ์ที่ดีด้วยค่ะ ดาวศุกร์อยู่ในภพสุภะส่งผลดีด้านความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย ใครทำงานในสายงานออกแบบหรืองานที่ต้องใช้ความคิดจะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น งานของคุณจะราบรื่นและสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวกันย์ได้ดีค่ะ หรือแม้กระทั่งอาจจะมีโชคลาภจากความฝันได้ด้วยนะคะ มาถึงดาวพฤหัสบ้าง ดาวพฤหัสย้ายมาเป็นราชาโชคตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งส่งกำลังถึงดาวศุกร์ จะทำให้ชาวราศีกันย์มีโชคด้านสินทรัพย์ เรื่องของคนในครอบครัวและเพศตรงข้ามค่ะสำหรับดาวอังคารมีเกณฑ์เป็นนิจหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลัง ส่งผลให้ชาวกันย์อาจจะได้การเงินเพิ่มเติมหามาได้มากขึ้น แต่ในทางกลับกันก็มีรายจ่ายมารออยู่แล้ว อาจจะมาจากที่ของเสียหาย ของหาย การเดินทางท่องเที่ยว รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในวงสังคม ค่าการเข้าสังคม มีคนมาขอความช่วยเหลือก็จะมีเกณฑ์ค่ะ ดาวพระเกตโยกย้ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ดาวพระเกตก็จะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญเก่า ส่งผลให้ชาวกันย์อาจจะมีโชคจากความฝันหรือเซนส์แรง สามารถช่วยให้ตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นในช่วงนี้ค่ะ สำหรับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวกันย์ อยู่ในภพอริยาวนาน สองปีครึ่ง ส่งผลให้ชาวกันย์ได้เงินเข้ามาก็ต้องเสียออกไปกับเรื่องบุตรหลาน เช่นค่าเลี้ยงดูค่ารักษาพยาบาลคนในความดูแล ก็จะเป็นเหตุให้คุณเสียเงินค่ะ หรืออาจจะเกี่ยวเนื่องกับการลงทุนแบบยาวนาน เช่นธุรกิจยังอยู่ในช่วงลงทุน ทำให้คุณต้องจ่ายไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลาประมาณ สองปีครึ่ง ดูการโคจรของดวงดาวไปแล้วเรามาสรุปความหมายในแต่ละเรื่องกันบ้างค่ะ ด้านการงานคุณมีมุมเกณฑ์ด้านการงานที่ดีขึ้น มีคนสนับสนุนอุปสรรคต่างๆค่อยๆคลี่คลาย โปรเจกต์หรืองานที่รออนุมัติก็จะมีเกณฑ์ได้สมหวังในช่วงนี้ วงสังคมก็คอยช่วยเหลือสนับสนุนดีค่ะ ด้านการเงินและโชคลาภจะมีโชคลาภทั้งจากคนในครอบครัว คู่ครอง ความมีเสน่ห์ทำให้ได้มาซึ่งลาภปากของกินของใช้และการสนับสนุนด้วยค่ะ ถือว่าการเงินโดยรวมก็ราบรื่นดี สามารถลุ้นโชคเสี่ยงเบอร์จากความฝันได้ค่ะ ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วจะมีเรื่องราวดีๆจากดาวพฤหัสและดาวศุกร์ที่มาเป็นราชาโชค ซึ่งจะส่งผลดีกับคนที่ทำงานในครอบครัว ธุรกิจกงสี คนที่ทำงานร่วมกับแฟน อันนี้ก็จะได้ผลดีจากดวงดาวค่ะ หรือในบางคนจะได้รับการลงทุนและนำสนับสนุนจากคนในครอบครัวก็จะมีเกณฑ์ที่เกิดขึ้นได้ คนโสดช่วงนี้จะมีเสน่ห์เนื่องจากดาวศุกร์อยู่ในภพลาภผล จะมีคนเข้ามาคุยมาจีบได้เรื่อยๆ แนวโน้มไปในทางที่คนอายุมากกว่าหรือมีความคิดหรือฐานะโตกว่าเรา ด้านสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ด้านสุขภาพเนื่องจากดาวเจ้าเรือนออกจากดาวคู่ศัตรูและออกจากเรือนมรณะแล้ว ส่งผลให้สุขภาพสำหรับคนที่มีอาการป่วยจะดีขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้อยากจะให้ระวังเรื่องแพ้ฝุ่นแพ้อากาศรวมไปถึงโควิดด้วยนะคะ สำหรับเรื่องที่ต้องระวังอื่นๆ ก็จะเป็นเรื่องที่เกิดความเสียหายจากบริวารและลูกน้องจะส่งผลเสียมาถึงคุณค่ะ โดยรวมครึ่งเดือนหลังของชาวกันย์ภาพรวมดีขึ้นในเรื่องงานและมีโชคลาภสามารถลุ้นโชคเสี่ยงเบอร์ได้ถึงแม้ว่าเกณฑ์เสียเงินออกจะมีบ้าง แต่ก็หาได้มากกว่าอันนี้สบายใจได้ค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวราศีกันย์รับความเฮงความปังแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง THE PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ